สวัสดีครับวันนี้พบกับแพนนะครับช่องนักล่าขุมทรัพย์วันนี้ผมมีภารกิจจะไปที่โคราชครับตามหาแหวนทองพอดีมีพี่คนหนึ่งติดต่อเข้ามาด่วนตอนนี้ผมขี่รถมาถึงรังสิตแล้ว ว่าทำแหวนทองหายที่หาดบางแสนต้องต้องตีรถกลับ ตอนนี้ผมก็ถึงที่ปักธงชัยแล้วมาที่โคราชเราก็จะต้องไปค้นหาวันนี้น่าจะเป็นกลางคืนเลยแหละเพราะว่าผมเพิ่งจะมาจากบางแสนบางแสนภารกิจเสร็จแล้วมาถึงโคราชต้องกินก้อยนัดเขาไว้วันนี้แต่พอดีว่าติดเคสเร่งด่วนที่บางแสนก็เลยต้องตีรถไปบางแสนเสร็จแล้วก็ล่าช้าไปเดี๋ยวรอไปดูว่าตอนกลางคืนผมจะไปหาเนี่ยกลางคืนเลย เพราะว่าตัวเขาเองก็ทำงานก็ปลีกตัวมาที่โคราชเขาอยู่ที่สระบุรี เดี๋ยวรอไปดูครับว่าภารกิจครั้งนี้จะเป็นยังไงมีความยากง่ายแค่ไหนจะมีอุปสรรคอะไรไหมก็รอดูก่อนเข้าไปดูคลิปฝากกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยไปครับ ไม่รู้ จี พี เอส พาผมมาอีกหนึ่งกิโลเอ้ยกิโลที่ไหนหนึ่งชั่วโมงกว่าจะถึงเป้าหมาย พาผมมาผิดมาเพี้ยน ไปอำเภอหนึ่งโผล่อำเภอหนึ่งตายแล้วโคราชจ๋า โอ้ยไม่คิดว่าจะได้ใช้งาน นี่ครับไฟโซลาร์เซลล์ ตอนนี้ผมจะมาหาทองมาหาของหาย แล้ว จี พี เอส พาผมมาหลงอยู่ที่โคราชครับตอนนี้ นี่ สว่างไหม นี่เลยครับ ได้ใช้สักทีแล้วดูนี่คือป่าอ้อยตากล้องลงมาตากล้องลงมานี่คือป่าอ้อยตอนนี้ผมต้องเปิดไฟแบบฉุกเฉินแล้ว ไม่มีบ้านคนเลย จี พี เอส พามาไม่มีบ้านใครเลย สั่งมาได้ใช้แล้ว นี่คือเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งมันหลงพาผมไปหลงรอบหนึ่งแล้ว โอ้ รอบที่แล้วก็หลงไปหกสิบกิโล ใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่าหรือไม่ใช่หรือไม่ไม่รู้ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
อ๋อโอเค ไปไปฝั่งนู้นใช่ไหม
ครับครับมันมีทางเข้าอยู่
อ๋อโอเคครับเมื่อกี้ก็ไปตรงตรงสายอยู่ตรงนู้นนู่นเจอแล้วเจอแล้ว ในที่สุดก็หาเจอสักที หลงมาสามรอบแล้ว แม่สวัสดีครับ มาถึงดึกเลย ไปเลยไปลุยกันเลย
กินข้าวมายังพี่ หรือว่าไปดูหน้างานก่อน
ไปลุยไปลุยไปดูเลยไปเผื่อลุยเลยให้มันจบจบ
ได้ได้ครับ
ครับอ่ะงั้นนำไปก่อนเลยก็ได้ ไม่เป็นไรครับเอางานให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้ได้ได้ผมพาไปดู
มาทางนี้แหละถูกแล้วเห็นเมื่อกี้ขี่มานู่นเห็นไฟท้ายอยู่เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ยนกคุ้มนี้
เฮ้ย เฮ้ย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 
นกที่เราจะหา
ที่เราจะหาอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมรถเข้าไปได้ใช่ไหม
ได้ได้อยู่พี่
งั้นก็ไปคืนนี้นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวน้ำไผ่เหยียบล้ออีกคราวนี้ก็ยางรั่วอีก
ที่แกขึ้นมาล่าสุดตอนขึ้นมาที่รู้ว่าหายอยู่ตรงนี้
ครับ
แต่แกหามัน ตั้งแต่ตรงนั้นแหละ
อืมจะรู้ตัวว่า
รู้ตัวว่าหายตอนขึ้นตรงนี้
เออ ขึ้นตรงนี้อ่ะฮะ
แล้วแกก็งมหอยเนี่ยงมช่วงเนี้ย
อ่ามานี่
ครับ
แต่ว่าที่
แต่หาจริงๆแกหามาจากมุมนู้น
อ๋อมุมนู้น
ครับแกก็ไล่ขอบมาเพราะว่าแค่งมหอยอย่างเดียวไงพี่
โอเค น้ำแค่ไหน
น้ำมันบ่อมันแถลงลงไปอย่างเงี้ย
อ๋อบ่อมัน slope ลงไป
ใช่แต่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันจะตื้นหน่อยนึงมันจะเป็นเหมือนเหมือนโนนที่ว่า
แต่ที่แก อ่า
จบจบบ่อสองฝั่งใช่ใช่
อ่าคันคันขุดคันขุดอ่าคันคันแบ่งบ่อไปไปลุยกันเลยอย่ายอช้าอะไร เดี๋ยววันนี้ให้เชิญลงก่อนนะไปลงเลยขณะนี้เวลา จะสี่ทุ่มแล้ว อ่ะเริ่มจากจากจากจุดที่รู้ตัวไล่ขอบไปเลย ไล่ขอบบาเดียวครับ จี พี เอส ก็พาผมหลงไปตั้งไกล โคตรไกลเลยไปอยู่นู่นไปเอาอยู่ห่างไปเกือบหกสิบโลนู่นรอบแรกรอบสองนู่นไอ้ถนนอยู่ฝั่งนู้นที่ที่เป็นคู่กันที่มีสระนะลงไปลึกไหมครับ
นั่นแหละแค่นั้นแค่
อ่าลงประมาณแถวนั้น ตรงขึ้นมาสุดเสร็จแล้วก็มาหันหัวกลับ ไปอย่างนี้ อ่ะแล้วก็เดินมานี่ขึ้นมาอีก
อืมก็น่ะ
เออฝั่งนั้นแล้วก็ มุ่งลงไปข้างล่าง สับขึ้นมาข้างบน เรียนเยอะไหม
ก็น่ะ
โอเค
อืม
หาหยาบๆไปตรงนี้
มีคนส่งคนนี้มีคนงม
เอา
น้ำลึก
เอาเอา มีเสียงแล้วทุกคน
อืมมาแล้วเสียงแล้วน้อม
มีเสียงแล้วมีเสียงแล้วมีเสียงแล้ว
ขอบอก
น้อม มีเสียงแล้ว
อ่ะ
มีเสียงแล้ว
เอา
มีเสียงแล้ว
เออเออ
เดี๋ยว
อืมขึ้นเลยวะ
เออ เอาเลย
บอกว่าได้ยินเสียงแล้ว
มีเสียงแล้วมีเสียงแล้วรอลุ้นครับ ขับรถมาห้าชั่วโมง
นี่
<laughs>
จะตีไปอยู่ตรงนี้
เฮ้ย ใช่ไม่ใช่จะใช่ไม่ใช่ โอ้ ชิบหาย
งูหน่ะโอ้ได้แล้วน้อม
นะ
เจอแล้ว
ผมจะผมจะงมเกี้ยผมตีตาถามปีเจ็ดปีอยู่อย่าง
บอกมาเจิน
เจอแล้วฮะ
ผมอยากมาก่อนเหมือนนะ
เออเก่งเว้ย
เอออย่าชอบเคยชอบมีอะไรว่าอาถ่ายให้ดูด้วยน้อม
เดี๋ยวนี่กำลังส่ง เจอแล้ว
นี่ครับ
เจอแล้ว
นี่
บอกว่าขับรถมาห้าชั่วโมงว่ะ
ขับรถห้าชั่วโมง
มันมันเลยเลยจากตรงนั้นมาไปเกี่ยว
นี่ครับเจอแล้วครับ นึกว่าเราหิวเบียร์เนี่ย
รู้ว่าท่านมาจากแปลวน้ำ
ไอแนวนั้นมันจุ่มลง
ไปขึ้น
มันก็ถึงผมยังว่าเลยเนาะ
ครับมันหลวมมันหลวม
โอ้ย
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
เราก็ภารกิจเราสำเร็จแล้ว
ดีจะดีใจยังคักเลย
หลงก็ตั้งนาน
วันแรกนะแกนอนไม่รับเลย
ครับ หลง ขับรถหลง จี พี เอส พาลงเยอะมาก
นี่แน่เดี๋ยวก่อนนั้นการไปหาที่นำไปหลงอยู่ในป่าไปศรีสะเกษจะนำวนไปจนเจ๊
ครับ โอ้ยผมผมวนสามรอบตอนนี้ผมหลงเนี่ย โอเค อี พี นี้ภารกิจเราสำเร็จแล้ว อี พี หน้าจะไปไหนเราติดตามรับชมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ